คนดู ทุกคนอยากจะทำ Q&A ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าต้องมีผู้ติดตามที่เยอะ เยอะก่อนเหมือนผม ใช่แล้ว ผู้ติดตามมันจะต้องเยอะ เยอะ แต่ไม่ใช่เยอะเป็น 1,000 นะเว้ยยู ถ้าไลฟ์สดได้อะ กูก็ทำไลฟ์สดไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่า ตอนแล้วก็ตอนนั้นก่อน กูได้เล่นแบบการปะทะกับพายุ เอยเอารถไปปะทะกับพายุ แล้วแม่งวิดีโอกูโคตรนาน
何
แล้วกูจะเอามาลงอ่ะ มันขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะ แม่งเอ้ย แม่งมากวนตีนกูเลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าใครยังมีผู้ติดตามเยอะอยู่ ก็ไม่เป็นไรทำ Q&A ได้ แต่ว่าขอให้เยอะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ว่า มีคนทำ Q&A น้อย เอ้ยมีคนทำ Q&A ที่มีคอมเมนต์น้อย ใช่ ผมก็อยากจะทำ Q&A นะ โอเค คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะตามไปถามให้ว่ามีใครคอมเมนต์มาบ้าง